สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปาจรวดเหินเวหาท้าจินตนาการนะครับ ในแนวความคิดของเราก็คือ ครอบครัว เครื่องบินกระดาษพับนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ดูจากลำดับลูกเลยนะครับ ว้าว ลูกคนที่สองตามไปเลย ยาฮู ต่อด้วยลูกคนที่สาม
ไปเลย
มาดูพี่คนโตนะฮะ
ไปเลย
มาดู อันนี้เป็นแม่เลยนะฮะ ดูนะครับ ลูกสุดท้ายของเราคือหัวหน้าครอบครัวของเรานะฮะ เป็นระดับพ่อเลยนะฮะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย